คุณเคยสงสัยไหมว่าภรรยาที่เพิ่งแต่งเข้าบ้านใหม่จะต้องเจออะไรในคืนส่งตัว เสียงครวญแผ่วเบาจากห้องแม่ผัวทำให้ฉันรู้ทันที ว่ามีความลับดำมืดซ่อนอยู่ ทุกก้าวที่ฉันเดินผ่านโถงบ้านหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา และเมื่อฉันเงยหน้าขึ้นสิ่งที่เห็นในกระจกทำให้ฉันแทบลืมหายใจ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าธรรมดาแต่เป็นความจริงที่น่ากลัวที่ฉันจะไม่มีวันลืม คุณกล้าพอไหมที่จะเข้ามาเผชิญหน้ากับความลับนี้ไปกับฉัน กดดูจนจบและคุณจะเข้าใจว่าทำไมเสียงครวญนั้นถึงยังคงดังก้องอยู่ในบ้านนี้ ค่ำคืนวันแต่งงาน ฉันถูกส่งตัวเข้าบ้านสามีเป็นครั้งแรก ไฟในบ้านสลัว เงาเฟอร์นิเจอร์ทอดยาวไปตามผนัง อากาศชื้นเย็นราวกับมีบางสิ่งแอบมอง เมื่อเดินผ่านโถง ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้นไม้ เสียงนั้นไม่ได้มาจากใครที่ฉันเห็น ฉันหยุดยืน หัวใจเต้นแรง หูจับอยู่กับเสียงที่ดังขึ้นจากชั้นบน เสียงครวญเบาหวิวลอดลงมา เหมือนคนเจ็บปวด เหมือนคนกำลังเรียกขอความช่วยเหลือ มันดังมาจากห้องแม่ผัว ห้องที่ถูกสั่งห้ามไม่ให้ฉันเข้าไป ฉันยกมือกดประตู บานไม้สั่นสะเทือนเหมือนมีแรงจากข้างใน กลิ่นเก่าอับเหมือนผ้าชื้นโชยออกมา ในความมืด ฉันมองเห็นเงาร่างเคลื่อนไหว เหมือนคนกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ริมเตียง เสียงครวญสะท้อนก้องในหัว ยิ่งใกล้ยิ่งดัง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเมื่อฉันก้าวเข้าไป สายลมเย็นว่าพุ่งชนต้นคอ ราวกับใครเป่าลมหายใจใส่ ร่างกายฉันสั่นสะท้าน บนโต๊ะหัวเตียง ฉันเห็นกล่องไม้เก่าๆ ฝาปิดแตกหักเผยให้เห็นเศษผ้าขาวรุ่งริ่ง กลิ่นสาบแรงขึ้น เหมือนกลิ่นเหล็กสนิมปนกับกลิ่นเปรี้ยวของความชื้น ฉันแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักก็ดังขึ้นจากหลังห้อง ฉันหันขวับไปแต่กลับเห็นเพียงความว่างเปล่า แสงไฟจากทางเดินพลันดับ ทั้งห้องถูกกลืนด้วยความมืดสนิท เสียงครวญแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแผ่วบาง หัวใจฉันแทบหลุดออกมา ขาแข็งทื่อก้าวไม่ออก สายตาจับจ้องไปที่กระจกบานสูงตรงผนัง ในเงากระจก ฉันเห็นผู้หญิงในชุดเก่าโบราณ ผิวซีดเหมือนถูกกดทับด้วยความเศร้าสาหัส เธอยกมือขึ้นช้าๆ ชี้ตรงมาที่ฉัน ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด แต่แล้วห้องก็สั่นสะเทือน หน้าต่างเปิดออกเอง ม่านปลิวรุนแรงราวกับพายุโหมกระหน่ำเข้ามา ฉันกรีดร้องในใจ แต่เสียงไม่ออกจากลำคอ เหมือนถูกกดทับด้วยอากาศหนาหนัก เสียงครวญนั้นกลับมาชัดเจน แต่คราวนี้มันออกมาจากข้างในอกฉันเอง เสียงครวญสะท้อนออกมาจากข้างในอก เหมือนฉันกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของห้องนี้ ลมหายใจติดขัด ความมืดคล้ายจะกลืนกินสติ ฉันพยายามยกมือปิดหูแต่เสียงนั้นยังไม่หายไป ในเงากระจก หญิงสาวชุดเก่าโบราณยังยืนอยู่ สายตาของเธอจับจ้องฉันไม่ละไปไหน ดวงตาของเธอว่างเปล่า เหมือนบ่อน้ำลึกที่ไม่มีวันเห็นก้น แต่ในว่างเปล่านั้นกลับเต็มไปด้วยความแค้น เธอเริ่มขยับปากอีกครั้ง ครั้งนี้ฉันได้ยินเสียงแผ่วๆเล็ดลอดออกมา เป็นถ้อยคำที่ทำให้ร่างกายฉันสั่นสะท้าน ออกไปก่อนที่เธอจะสายเกินไป ฉันถอยหลัง แต่กลับสะดุดกล่องไม้บนพื้น ฝาเปิดออกเองเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน เศษผ้าที่ฉันเห็นตอนแรกไม่ใช่ผ้าธรรมดา มันคือชุดเจ้าสาวขาดุ่งริ่ง สีขาวกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มจากคราบเก่าแก่ กลิ่นสาบแรงขึ้นจนหน้าขมคอ ฉันแทบอยากวิ่งหนี แต่ขากลับไม่ยอมเชื่อฟัง เสียงครวญเริ่มกลายเป็นเสียงหลายคน บางเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้ บางเสียงเหมือนเด็กเล็กสะอื้น ทุกเสียงผสมกันเป็นคลื่นกดทับ จนหูอื้อและหัวแทบระเบิด ฉันตะโกนออกมาแต่เสียงของฉันกลับหายไปในอากาศ ประตูห้องปิดเองอย่างแรง เหมือนมีใครกักขังฉันไว้ข้างใน ฉันหันซ้ายหันขวามองหาทางออกแต่ไม่พบ แสงไฟจากกระจกเริ่มส่องวาบ สะท้อนภาพที่ไม่ควรจะเห็น หญิงสาวในชุดเจ้าสาวถูกมัดมือไว้กับเตียง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยน้ำตา ริมฝีปากขยับแต่พูดไม่ออก และข้างๆเธอมีเงาของใครบางคนยืนอยู่ ฉันพยายามเพ่งมอง จนในที่สุดก็เห็นชัด นั่นคือแม่ผัวของฉันในวัยสาว มือของเธอกำมีด และเธอกำลังยกขึ้นเหนือหัวเจ้าสาวคนนั้น เลือดสาดเต็มพื้นในภาพสะท้อนนั้น ฉันผงะถอย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ในสมองเต็มไปด้วยคำถาม นี่คือภาพลวงตา หรือความจริงที่ถูกปิดบังไว้ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เจ้าสาวทุกคนไม่มีใครได้ออกไปจากที่นี่ ฉันหันขวับไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแค่ลมเย็นว่าพัดผ่าน ทันใดนั้น กล่องไม้บนพื้นก็ล้มคว่ำ ซองจดหมายสีซีดเก่าๆร่วงออกมา มือของฉันสั่น แต่ก็หยิบมันขึ้นมาอ่าน ตัวหนังสือจางแต่ยังพอเห็นข้อความ ถึงผู้หญิงคนต่อไป ถ้าเธอได้อ่านข้อความนี้ จงรู้ไว้ว่าเธอจะไม่มีวันแทนที่ใครได้ ฉันขนลุกซู่ ความจริงบางอย่างกำลังเปิดเผย และมันเกี่ยวพันกับการแต่งงานครั้งนี้ ฉันมองรอบห้องอีกครั้ง บนผนังปรากฏรอยคราบคล้ำ เหมือนคราบเลือดที่พยายามถูกเช็ดออก หัวใจฉันสั่นระรัว ทุกเสียงในห้องเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง แต่แล้ว เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดจากข้างหลังฉัน ฉันหันกลับไป เห็นแม่ผัวตัวจริงยืนอยู่ตรงประตู แววตาของเธอแข็งกร้าวและว่างเปล่า เธอเข้ามาทำอะไรในห้องนี้ เสียงเธอแหบต่ำ เหมือนเสียงที่ฉันได้ยินในตอนแรก ฉันอ้ำอึ้ง พูดไม่ออก เพราะไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร แม่ผัวเดินเข้ามาใกล้ สายตาเธอจ้องไปที่กล่องไม้บนพื้น ริมฝีปากขบแน่นจนเห็นเส้นเลือดปูด ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเปิดมัน เสียงเธอเย็นเยียบ เหมือนก้อนน้ำแข็งแทงเข้ากลางอก ฉันก้าวถอยหลัง แต่เธอก้าวเข้ามาเรื่อยๆ จนฉันถูกดันไปติดผนังห้อง แสงจากโคมไฟริบหรี่ สะท้อนเงาของแม่ผัวสูงใหญ่บนผนัง เหมือนสัตว์ร้ายกำลังครอบงำเหยื่อ เธอหยิบกล่องไม้ขึ้นมา ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บแค้น นี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกเจ้าสาวต้องเงียบเสียงไปตลอดกาล ฉันแทบไม่อยากฟังต่อ แต่ก็ไม่สามารถหนีได้ เพราะขาทั้งสองข้างสั่นจนไร้เรี่ยวแรง แม่ผัวก้าวเข้ามาประชิด กระซิบเสียงต่ำข้างหู เธอเป็นคนต่อไป ฉันยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกเป็นเสียงเสียง แม่ผัวอยู่ตรงหน้า สายตาของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย เธอถือกล่องไม้นั้นไว้ในมือ เหมือนมันเป็นสิ่งที่เธอเฝ้าปกป้องมากกว่าสิ่งใด เธอกระซิบอีกครั้ง เสียงนั้นก้องสะท้อนในโสตประสาท เธอเป็นคนต่อไป ฉันพยายามกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก ปากสั่นแต่ยังคงถามออกไป คุณหมายความว่ายังไงคนต่อไปของอะไร แม่ผัวหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนมนุษย์ มันแหลมสูงสะท้อนเหมือนเสียงกรีดของโลหะบนกระจก บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับผู้หญิงที่แต่งเข้ามา เธอกล่าวพลางหรี่ตาลง มีแต่จะกลืนกินพวกเธอทีละคนทีละคน ฉันถอยหลังจนหลังชนผนัง แต่เธอก้าวเข้ามาเรื่อยๆเงาของเธอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนปิดบังแสงไฟทั้งห้อง ฉันเหลือบมองกระจก ในกระจกไม่ได้สะท้อนภาพแม่ผัวเพียงคนเดียว แต่เต็มไปด้วยเงาผู้หญิงหลายคน แต่ละคนสวมชุดเจ้าสาว แต่ละคนมีแววตาเศร้าโศกและสิ้นหวัง ฉันแทบหายใจไม่ออก ร่างกายสั่นไหวจนแทบยืนไม่อยู่ เงาในกระจกขยับพร้อมกัน ยื่นมือออกมาราวกับอยากดึงฉันเข้าไป เธอจะได้อยู่กับพวกเขา แม่ผัวกระซิบ ตลอดไป ฉันส่ายหัว พยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับหายไปในคอ ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น สามีของฉันเรียกจากข้างนอก แม่ภรรยาผมอยู่ในนั้นหรือเปล่า แม่ผัวหยุดกึก แววตาแข็งกร้าวหันไปมองประตู เธอทำสัญญาณให้ฉันเงียบ เหมือนนักล่าที่ไม่อยากให้เหยื่อหนี ฉันรู้ว่านี่คือโอกาสเดียว ฉันรวบรวมแรงทั้งหมด พุ่งไปที่ประตูสุดแรง แม่ผัวพุ่งตามมา มือเธอเกือบคว้าชุดฉันได้ แต่ฉันบิดกลอนแล้วกระชากประตูเปิดออก สามีฉันยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ เมื่อเห็นฉันหน้าซีดเหงื่อท่วมตัว เกิดอะไรขึ้น เขาถามเสียงสั่น แต่ก่อนที่ฉันจะพูด แม่ผัวก็ก้าวออกมาจากห้อง สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปทันที จากดุดันกลับกลายเป็นอ่อนโยน ไม่มีอะไรหรอกลูก เธอยิ้มบางๆ แค่ภรรยาของลูกอาจจะตกใจเพราะบ้านมันเก่า ฉันพยายามพูด พยายามบอกความจริง แต่เสียงในคอถูกกดทับเหมือนมีมือมาบีบ สามีหันมามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความสับสน แต่สุดท้ายเขาก็พยักหน้าเชื่อแม่ของเขา ฉันถูกดึงออกมาจากห้องนั้น และประตูก็ถูกปิดตายอีกครั้ง คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ภาพเจ้าสาวในกระจกยังคงวงเวียนในหัว เสียงครวญยังดังก้องในหู แม้ฉันจะพยายามปิดหูแน่น ฉันหันไปมองสามีที่หลับสนิท เขาไม่รู้เลยว่าในบ้านนี้ซ่อนอะไรไว้ และแม่ของเขาเป็นใครกันแน่ ฉันลุกจากเตียง เดินไปที่ระเบียง ลมกลางคืนพัดเย็นแต่ฉันกลับเหงื่อแตก ในความเงียบสงัด ฉันเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เธอสวมชุดเจ้าสาวขาดุ่งริ่ง เธอเงยหน้าขึ้นมามองฉัน ตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ริมฝีปากขยับช้าๆ ฉันอ่านออกทันที ช่วยพวกเรา วันต่อมา ฉันเริ่มค้นหาความจริง ฉันแอบไปถามชาวบ้านแถวนี้ เกี่ยวกับบ้านหลังที่ฉันแต่งเข้ามาอยู่ ทุกคนหลบตา ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆ แต่บางคนเพียงกระซิบว่า ผู้หญิงที่แต่งเข้ามาที่นี่ไม่เคยมีใครได้ออกไปอย่างมีความสุข ฉันเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว เจ้าสาวในอดีตทุกคนหายตัวไปทีละคน และครอบครัวนี้ก็ทำเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น หัวใจฉันหนักอึ้ง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเป็นรายต่อไปหรือไม่ แต่เสียงครวญเมื่อคืนยังก้องเตือนอยู่เสมอ หลายวันผ่านไป ฉันพยายามเก็บความลับนั้นไว้ แต่ทุกคืนเสียงครวญยังคงดัง ทุกคืนเงาในกระจกยังคงปรากฏ ฉันเริ่มเห็นมากกว่าเดิม ฉันเห็นพวกเธอเดินตามฉันในบ้าน เห็นเงาของชุดเจ้าสาวลอยผ่านประตูห้อง ทุกการกระพริบตา ฉันไม่มั่นใจว่าเมื่อหันกลับมา จะยังอยู่ในโลกจริงหรือในกระจกต้องคำสาป คืนสุดท้ายมาถึง เสียงครวญดังชัดเจนที่สุด มันดังมาจากห้องแม่ผัวอีกครั้ง ฉันรู้ว่าถ้าฉันไม่เผชิญหน้าคืนนี้ ฉันจะไม่มีวันได้อิสระ และจะจบลงเหมือนพวกเธอ ฉันหยิบกุญแจเก่าๆที่แอบขโมยมาจากตู้แม่ผัว เดินตรงไปที่ห้องต้องห้าม มือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ เมื่อไขกุญแจ บานประตูเปิดออก กลิ่นเหม็นอับผสมกลิ่นสนิมพุ่งออกมาอย่างแรง ฉันก้าวเข้าไป ไฟในห้องติดเองอย่างช้าๆ เผยให้เห็นกำแพงที่เต็มไปด้วยรูปถ่ายผู้หญิง แต่ละรูปคือเจ้าสาวที่หายตัวไป รอยยิ้มของพวกเธอถูกขีดข่วนจนเลือนหาย ใต้รูปแต่ละใบมีวันที่วันที่พวกเธอแต่งงาน และช่องว่างสุดท้ายว่างอยู่ พร้อมชื่อของฉันที่ถูกเขียนไว้เรียบร้อย แม่ผัวก้าวออกมาจากเงามืด ใบหน้าเธอเย็นชา มือถือมีดสั้นเล่มหนึ่ง เธอไม่มีสิทธิ์ค้นหาความจริง เสียงเธอหนักแน่น เพราะความจริงนี้คือสิ่งที่ผูกมัดครอบครัวนี้ไว้ ฉันถอยหลัง น้ำตาไหลอาบแก้ม ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ เธอหัวเราะเบาๆ เพราะความรักต้องถูกปกป้อง ไม่มีใครมาแย่งลูกชายฉันไปได้ ฉันสะดุ้ง คำพูดนั้นเหมือนคำสาป แม่ผัวไม่ได้แค่ปกป้อง แต่เธอกำลังครอบครองทุกสิ่งไว้ ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบห้อง เงาเจ้าสาวทั้งหมดในกระจกปรากฏพร้อมกัน พวกเธอไม่ใช่เงาอีกต่อไป แต่ยืนอยู่รอบตัวฉันจริงๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลและความเศร้า พวกเธอพุ่งเข้าหาแม่ผัว จับแขนจับขา เสียงแม่ผัวกรีดร้องดังลั่น ห้องสั่นสะเทือน กระจกแตกกระจาย แสงสว่างวาบจนตาฉันพร่าไปหมด เมื่อทุกอย่างสงบ ฉันลืมตาขึ้น แม่ผัวหายไป เหลือเพียงกล่องไม้แตกหักบนพื้น เงาเจ้าสาวทั้งหลายหันมามองฉัน ดวงตาของพวกเธออ่อนโยน ริมฝีปากขยับช้าๆ ขอบคุณ แล้วพวกเธอก็ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความเงียบและความว่างเปล่าในห้อง รุ่งเช้า ฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้สามีฟัง เขาไม่อยากเชื่อ แต่เมื่อเห็นรูปถ่ายบนกำแพง เขาก็ทรุดตัวลงร้องไห้ ความจริงที่ครอบครัวปิดบัง ถูกเปิดเผยในที่สุด และบ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่บ้านอีกต่อไป แต่มันคือสุสานของวิญญาณที่ถูกจองจำ หลายปีผ่านไป บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย และเสียงครวญที่เคยดังในคืนนั้นหายไปตลอดกาล แต่สำหรับฉัน ทุกครั้งที่มองกระจก ฉันยังเห็นร่องรอยบางอย่าง เหมือนเงาเจ้าสาวยังคงเฝ้ามอง และฉันรู้ ว่าความลับดำมืดของบ้านนี้ จะไม่มีวันถูกลืม